นะครับโอเคนะเรานะครับอย่างที่บอกสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> จับมือจับมือพี่รอนหน่อยโอเคขอบคุณนะครับน่ารักมากนะครับเดี๋ยวเรามีสินค้า จี ไอ นะครับมาแจกให้กับทุกคนในงานแต่ว่าทุกคนเนี่ยต้องเตรียมตัวตอบคำถามของผมซึ่งถ้าใครตั้งใจฟังผมนะตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยตอบได้แน่นอนหรือว่าใครตาดีเราลองมองรอบๆตัวเรานะว่าจะมีสิ่งไหนที่สามารถมาเป็นคำตอบได้นะฮะสินค้าอันแรกเนี่ยเราจะมีที่เรามาแจกก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าอันนี้นะครับข้าวสังหยดครับจากเมืองพัทลุงนะครับนะก็เป็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมรู้จักนะครับตัวอาหารชนิดนี้นะครับเหมือนเป็นคุกกี้ป่ะครับเนาะข้าวสังหยดนะฮะอันนี้เลยแจกไปง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ทุกคนต้องตั้งใจฟังคำถามนะครับด้านหน้าให้เตรียมตัววิ่งกันแล้วนะ ของกินนี่คือ <laughs> เตรียมตัวนะครับคำถามที่ผมจะถามคือว่านะครับ งานนะครับ GI Market ในวันนี้นะครับ หน่วยงานใดนะครับผมเป็นหน่วยงานที่จัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นนะครับอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวบอกก่อนว่าจะทำยังไงนะเดี๋ยวทุกคนที่อยากตอบนะครับใครรู้นะเอามือจับไว้ที่หูก่อนอ่าโอเค ผมจะนับนะครับยกมือครับ <laughs> ไม่ทันให้ตั้งตัวเลยนี่ครับท่านนี้เลยครับผมเชิญเชิญด้านหน้าเชิญด้านหน้าตรงนี้เลย
กรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็กระทรวงพาณิชย์ค่ะ
กรมทรัพย์สินทางปัญญาและกระทรวงพาณิชย์นะครับ คือง่ายมากใช่ไหม <laughs> อยู่ตรงนี้เลยถูกต้องนะครับผม รับไปเลยง่ายๆนะครับข้าวสังหยดนะครับจากเมืองพัทลุงนะครับขอบคุณมากนะครับถ่ายรูปไหมถ่ายรูปกันมามาเอาขึ้นบนเวทีเลยเว้ยโอเคเชิญเชิญครับ โอเคแจกง่ายมากผมบอกแล้วนะครับมามาตรงกลางเวทีตรงกลางเวทีเชิญครับโอเค มา เรียบร้อยครับขอบคุณนะครับเห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าง่ายมากแค่นี้ก็ได้ไปเลยนะเพราะว่าคำตอบอยู่ด้านหลังตรงนี้เลย นะครับก็งานวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับกระทรวงพาณิชย์นะครับผมแล้วก็กรมทรัพย์สินทางปัญญาด้วยที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นนะแล้วก็ ถือว่าก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่ผมได้มีโอกาสมาร่วมงานในวันนี้ไม่ได้แจกแค่อันเดียวนะเราแจกกันต่อต่อไปจะเป็นส้มโอนครชัยศรีนะครับอ่า ส้มโอนครชัยศรี อันนี้วันหนึ่งครับผมเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะ <laughs> ส้มโอนครชัยศรีนะครับคำถามของผมก็คือว่า ผลงานล่าสุดของผมครับ ที่เพิ่งลาจอทีวีไปนะที่เพิ่งลาจอทีวีไปนะเป็นเป็นละครนะครับผมทางช่อง True for You นะอันนี้ง่ายมากใครที่ใครที่ติดตามผมอยู่ก็จะรู้เนาะว่าเรื่องนี้คือเรื่องอะไร นะฮะ เรื่องนี้ครับชื่อเรื่องภาษาไทยว่าอะไรและภาษาอังกฤษว่าอะไร ใครตอบได้รับไปเลยครับส้มโอนครชัยศรีนะครับเออ เตรียมตัวนะเอามือจับไว้ที่หูนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค ด้านหน้านะครับผมพี่ผู้หญิงคนนี้นะครับเชิญเลยครับ เอานะฮะผลงานล่าสุดของผมที่เพิ่งลาจอไปทางช่อง True for You นะครับมีชื่อเรื่องว่าอะไรทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับหันหน้าไปมองท่านผู้ชมด้วยครับโอเค
พูดผิดทำไงเนี่ย
โอ <laughs> เคครับชื่อเรื่องภาษาไทยชื่อเรื่องว่า
กลรักเกมมายา
ชื่อภาษาอังกฤษ
Love and Lies
นะฮะชื่อภาษาไทยคนรักเกมมายาชื่อภาษาอังกฤษ Love and Lies นะครับ
ค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม ง่ายมากนะครับ รับไปเลยครับเชิญบนเวทีเลยครับ มา ขึ้นมารับส้มโอนครชัยศรีไปนะครับ เชิญเลย ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับใครที่อยากได้นะครับนี่ครับซื้อได้เลยที่ในบริเวณงานนะครับเชิญครับนะ ขอบคุณนะครับ โอเคผ่านไปแล้วสองคำถามนะครับยังมีอีกหนึ่งคำถามนะคืออันนี้ผมบอกเลยว่าผมอยากเอากลับบ้านเองเลยเพราะว่าผมชอบทานสิ่งนี้มากมันคือไข่เค็มไชยานะครับนี่วันนี้นะมาเป็นแพ็กเกจจิ้งนะเป็นกล่องอย่างนี้เลยน่ารักมาก นะครับ จะบอกว่าคิดคำถามไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวคิดก่อนอ่ะ ละครครับของผมทางช่องสามที่กำลังจะ on air เรื่องต่อไปนะครับในเร็วนี้เนี่ย มีชื่อเรื่องว่าอะไรมันเป็นซีรีส์นะเป็นซีรีส์แล้วมีชื่อตอนด้วยต้องตอบชื่อชื่อของซีรีส์ให้ได้และตอบชื่อตอนให้ได้ นะครับอันนี้ง่ายๆมากจะ on air แล้วประมาณอย่างมิประมาณอีกเดือนหนึ่งนิดๆเนี่ย นะครับง่ายมากเลยอ่ะใครที่ตามผมเนี่ยตรงนี้ได้หมดเลยอ่ะ นะ ซีรีส์ชื่อเรื่องอะไรชื่อตอนว่าอะไรนะครับเตรียมตัวนะหนึ่ง สองสามยกมือครับ ผม ผมเห็นคุณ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 พี่ท่านผู้ชายคนนี้ใส่หมวกได้ไหมครับขอขออนุญาตเชิญหน้าเวทีหน่อยโอเค นะครับเชิญครับ โอเค เชิญถ้าเกิดเชิญตรงนี้ก็ได้ครับโอเคครับซีรีส์ชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
กามเทพซ้อนกลฮะ
กามเทพซ้อนกลนะครับเป็นซีรีส์ชื่อว่า ชื่อว่ามีตัวช่วยไหมมีตัวช่วยไหม กามเทพซ้อนกลถูกแล้ว
เดอะคิวปิด
The Cupid นะครับกามเทพซ้อนกลเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม เชิญครับเชิญรับ รางวัลครับไข่เค็มชัยยาครับ โอ้ขอบคุณมากนะครับมาร่วมสนุกกันวันนี้ขออนุญาตครับ ขอบพระคุณมากนะครับน่ารักมากนะครับวันนี้ก็ถือว่านะฮะได้แจกสินค้า จี ไอ นะให้กับทุกคนนะได้ไปลองชิมกันนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะอยากจะได้บ้างเนี่ยอย่างที่บอกเดี๋ยวไปเดินดูในงานกัน นะฮะนะตอบคำถามกันไปแล้ว เดี๋ยวยังมีอีกเพลงหนึ่งนะแล้วก็หลังจากเพลง